สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะคะ ช่องตรีคนเดิมนะคะ วันนี้ตรีก็มีแนวทางเลขมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เป็นตัวเลขที่หางประทัดที่ไปจุดวัดจุฬามณีนะคะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะ อาจจะเข้าหรือหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วัดจุฬามณีเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนไปกราบไหว้และบูชาเยอะมาก และเชื่อกันว่า ขอพรแล้วจะสมปรารถนา ขอโชคขอลาภแล้วจะได้ดังใจ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ตรีด้วยนะคะ ช่องตรีคนเดิมค่ะ วันนี้ตรีก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ